สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ ยังเป็นช่วงของการจัดรายการจากบ้าน Work from Home เพื่อเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นวันที่ หก ติดต่อกันแล้วค่ะคุณผู้ชมที่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เกินหลักพัน ทำให้ขณะนี้กำลังมีกระแสกังวลว่าจำนวนเตียงเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยเพียงพอหรือไม่ กระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะคะว่าจำนวนเตียงเพียงพอท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าคนที่ติดเชื้อก็จะต้องรอและให้กักตัวที่บ้าน ซึ่งทางกระทรวงก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะคะ แต่อาจจะต้องนำมาปฏิบัติถ้าจำนวนคนติดเชื้อเกินกว่าวันละ หนึ่งหมื่น คน ติดตามจากรายงานค่ะ
ความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์ที่สะท้อนถึงการเข้าไม่ถึงระบบการรักษาหลังจากคนใกล้ชิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนหนึ่งระบุว่าต้องรอเจ้าหน้าที่มารับไปรักษา เตียงมีไม่พอ อธิบดีกรมการแพทย์ชี้แจงว่า ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ได้นอนโรงพยาบาลไม่ใช่เพราะเตียงไม่พอแต่หลายคนไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลและแลบเอกชนหรือการตรวจเชิงรุกผู้ตรวจต้องกลับไปรอฟังผลที่บ้านเมื่อทราบว่าติดเชื้อจึงต้องรอการประสานเตียง
ถ้าแบ่งเป็นความรุนแรงแล้วสีเขียวคือไม่มีอาการอะไรมาก มอบหมายให้ทางกทมรับไว้ที่โรงพยาบาลสนาม สีเขียวนะครับ สีเหลืองสีแดงเดี๋ยวจะมาข้อสอง เคสที่ไปรับบริการไม่ว่าจะจากแลบนะครับ หรือจากโรงพยาบาลหรือจากที่ไหนก็ตาม ถ้าความรุนแรงถ้าเป็นสีเขียวเราจะเอาไว้ใน hospital อันนี้คือไปรับบริการนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองสีแดงจะรับไว้ในโรงพยาบาล โรงพยาบาลเนี่ยก็จะแบ่งกันเวียนกันครับ ก็จะมีกทมนะครับ มีทางโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยโรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลของกรมการแพทย์ และก็โรงพยาบาลเอกชน ถ้าเป็นสีเหลืองสีแดงเราจะเวียนกันสี่โรงนี้ แล้วกรมการแพทย์จะเป็นคนจัดผู้ป่วยเข้าไปในโรงพยาบาล และให้โรงพยาบาลทุกสังกัดสำรองเตียง ไอ ซี ยู นะครับ
กรณีข่าวลือที่กรมการแพทย์ออกแนวทางให้ผู้ติดเชื้อกักตัวที่บ้านเพราะเตียงไม่พอ อธิบดีกรมการแพทย์ยืนยันว่าเป็นเพียงแนวคิดยังไม่ใช่แนวทางนำมาใช้แต่การออกแนวทางปฏิบัติเพื่อให้ผู้ป่วยบางส่วนที่อยู่บ้านรอเตียงปฏิบัติตัวกรณีรักษาตัวที่บ้านขณะนี้พบผู้ป่วยเฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งพัน คนหากเทียบหลายจังหวัดในสัดส่วนของกทมพบ สองร้อยถึงสามร้อย คนต่อวันเชื่อว่ายังสามารถรองรับผู้ป่วยได้ทั้งหมดและเน้นย้ำว่าผู้ติดเชื้อทุกคนต้องเข้าสู่การรักษาที่โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital
เรายังไม่ได้อยากให้คนไข้รักษาตัวที่บ้าน ที่เตรียมไว้ที่มีหลุดในไลน์ทั้งหลายเนี่ยเป็นการเตรียมการ ถ้ามีผู้ป่วยขึ้นไปเป็นวันละเป็นหมื่นจริงๆซึ่งอันนั้นเรายอมรับ ว่าถ้าเป็นหมื่นเนี่ยเตียงจะไม่พอ ก็คงต้องมีมาตรการที่เหมาะสมซึ่งก็ต้องคัดเลือกผู้ป่วยแต่ในขณะที่ผู้ป่วยบางรายเนี่ยยังรอเตียงอยู่ที่บ้านเมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการสุขสันต์พูดไปชัดมากว่าท่านอยู่บ้านเนี่ยท่านต้องแยกตัวเองอย่างเด็ดขาดแม้กระทั่งคนไข้ที่รอฟังผลแลบนะฮะ บางคนนี่คิดว่าเฮ้ยรอฟังผลแลบไม่เป็นไรจริงๆรอฟังผลแลบท่านอาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้ นะครับหรือแม้ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงผลแลบครั้งแรกเป็นลบท่านก็ยังต้องทำตัวเหมือนผู้ติดเชื้อนะครับก็คือว่า ดี เอ็ม เอช ที อย่างอย่างหนักนะครับ
ข้อมูลการบริการจัดการเตียงในเดือนเมษายน จากสังกัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงกลาโหม กทม โรงพยาบาลตำรวจ โรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลสนาม และฮอสพิเทล มีทั้งหมด เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด เตียง จากเดิมที่เคยมี หกพัน ถึง เจ็ดพัน เตียง และมีการครองเตียงอยู่ หกพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เตียง และยังว่างอยู่ สามพันยี่สิบสาม เตียง ส่วนกรณีการจัดการแก้ปัญหาการรับส่งคนติดเชื้อ ได้ประสานสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน จัดหารถดัดแปลงเพิ่มอีก หนึ่งร้อย คันทั่วประเทศ ซึ่งเป็นการดูแลของศูนย์เอราวัณ หนึ่งหกหกเก้า ขณะที่ศูนย์เอราวัณยังปฏิบัติภารกิจหนักอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรับโทรศัพท์จากผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อ เพื่อเตรียมพร้อมรับตัวผู้ป่วย และกลุ่มเสี่ยงส่งต่อโรงพยาบาลต่างๆ รวมถึงโรงพยาบาลสนามในกรุงเทพ ปัจจุบันมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาเฉลี่ยวันละ สามพัน สาย ครึ่งหนึ่งเป็นสายที่แจ้งเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องโควิด ทั้งสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และแจ้งขอให้ช่วยจัดหาเตียง โดยเฉพาะเรื่องเตียงเฉลี่ยมีวันละประมาณ แปดสิบ สาย